มาแล้วเด้อครับสำหรับแมงปอปีกบางของวันที่สิบว่าซั่นเพิ่นว่าอันนี้ของแท้ว่าซั่นมาแล้วลุ้นกันต่องวดนี้ขอให้มันหมานเด้อครับพี่น้องว่าซั่นเด้อครับผมงวดวันที่สิบหกนี่เลขก็สิเบิ่งเลขก็สิอันอ่าสูงขึ้นอันเก่าอันเก่าแรกแรกเพิ่นว่าของบ่แม่นของแท้ว่าซั่นผมก็บ่รู้เด้เด้อครับเลขสูงขึ้นในที่นี้ก็คือก็คือเก้าสองหก เก้าสองห้า แปดสองห้าโอ้มันคือเลขกันเก่าเนาะว่าสินะเลขเก่าหมายความว่าเลขออกไปแล้วเนาะเก้าหนึ่งห้า สี่หก หกสี่แปด หกสองศูนย์ส่วนสองตัวก็บนล่างเด้อครับพี่น้องเพิ่นบอกมาสองหก สองห้า สองศูนย์ เก้าหก เก้าห้า เก้าศูนย์ สี่แปดแล้วก็หนึ่งห้ามาเบิ่งอันลงก่อนลงก่อนแรกๆมันก็เทียบกันก็สิคือกันเด้ล่ะผมว่าเนาะครับพี่น้องนี่ครับชุดก่อนวันที่สิบก็มีเก้าแปดห้า สี่หนึ่งแปด เจ็ดห้าสี่ หนึ่งเก้าห้า แปดห้าหก หนึ่งสี่แปดส่วนสองตัวก็ที่เป็นเลขค่อนข้างที่สูงกว่าอันอันวันที่สิบเนาะมีแปดห้าหนึ่งแปดห้าสี่ห้าเก้าเจ็ดแปดสามสี่เก้าสี่หกห้านี่แหละครับคืออันนี้ชุดนี้คือชุดก่อนวันที่สิบนะครับชุดก่อนวันที่สิบส่วนวันที่สิบอันใดที่ถูกซีเมนต์ก็มันก็ถือว่าก็ลองเบิ่งกับบ่มีผู้ใดคาดไว้ได้ดอกเนาะครับเนาะว่าเลขสิออกตัวใดนะครับก็เบิ่งเอาเอาเอามาลงให้เบิ่งนั่นล่ะครับพี่น้องที่ถูกที่ผิดก็มันขึ้นที่โชคของไผของมันเนาะครับผมอาจสิออกชุดใดชุดหนึ่งก็ได้ก็ขอให้มีโชคมีโชคมีชัยเฮงๆสุผู้สุคนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับผมโชคมาวาสนาเฮ็ดจั่งใดก็ถูกนะครับผมโอ้คันมีโชคซะแล้วบ่ตั้งใจซื้อก็ถูกมันอยู่ที่ดวงวาสนาก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนอ่าโชคดีมีแฮงมีพลังในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับผมถูกหวยรวยเบอร์ร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหล้วเนาะครับผมสวัสดีเด้อครับอย่าลืมเอาลองไปตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องหาโชคดีในใบใดใบหนึ่งนะครับผมเพื่อโชคดีเพื่อมันเข้าคืองวดที่แล้วมันก็คุ้มอยู่เด้ครับผมถ้าเข้าตรงๆแบบนี้ลองเบิ่งเนาะครับพี่น้องสาธุ